วันนี้ เราจะมาเปิดซองกันเหมือนเดิม อันนี้จะเป็น photoset เลือกตั้งนะครับ เพิ่งมาส่งเมื่อเช้า เลย ก็อาทิตย์ผมยังไม่ได้ตัดไอ้นี่นะ ซี จี เอ็ม อาจจะตัดรวมพร้อมกันนะโอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลากรีดกันเลยแล้วกัน โอเคครับผมจะเป็นอย่างไร ใบที่สี่จะมาเยอะขนาดไหน มาดูกัน อีกแป๊บ นี่ ผมสั่งไปสิบนะ พอดีได้ส่วนโค้ดลด Shopee เยอะเลย ลดเยอะแล้วมันก็เลยแบบจะสั่งเยอะหน่อย เพราะว่า โค้ดโค้ดมันลดอ่ะ นะ มันลดไปเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ อ่ะ ขีด สไตล์เดิมครับ พอ แต่ไม่ประกบ โอเค หวังว่ามันคงไม่ต้องเคมกันนะ
One, two, three, four.
โอเค อ่ะเรียบร้อยแล้ว มาดูกันเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบซอง เยอะ ซื้อเยอะ พอได้โค้ดเลย โค้ดลดเยอะ ก็เลยซื้อเยอะหน่อย โอเคครับผมมา สองแรก ไปกันเลย ปึ๊บ แป๊บนึงครับเก็บกวาดโต๊ะก่อน อันนี้อ่ะข้างหลัง โอเค นี่ข้างหน้า ใบแรกเป็นเนย น้องนิว โจ๊ะ ฟ้าใส ไข่หวาน ซี จี เอ็ม อันนี้รู้สึกว่าเขาจะรวมกันนะครับ ทั้ง ซี จี เอ็ม ทั้ง บี เอ็น เค สตางค์ห้าใบใช่ไหม ห้าใบครบ โอเค สองแรกผ่านไป ยังไม่มา มีข้างหน้า ลงมาลบนี้เลยแล้วกัน ลบเลย แรกเป็นน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ น้องเจดา น้องนาย ขมิ้น แล้วก็ ผักขมนะครับผม โอเค สายที่สอง ใบที่สี่ยังไม่มา เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ <laughs> มีข้างหลัง โอเคครับผม ใบแรกเปิดมาเป็นปริมะ ไปริมะ น้องวี แป๊บหนึ่ง น้องวีนะครับ มายู น้องจ๋า แล้วก็น้องจิ๊บ โอเค ไปครับ ไปต่อไปเรื่อยๆยาวๆ อันนี้ข้างหลัง โอเค ใบแรกเป็นมีน ขออนุญาตนี้นะครับ โอเค น้องมีน น้องฝ้าย มิวสิก แล้วก็ลัตตา ใบสุดท้ายเป็น อิซึรินะ นะครับ โอเค ซองที่เท่าไหร่วะ ช่างแม่ง นับไม่ทันละ ลืม นี่ข้างหน้า โอเค ใบแรกเป็นมิโอริ คุณมิวสิก พี่ออม ผักโขม แล้วใบสุดท้ายก็เป็นเจดานะครับ โอเค ไป อาจจะเละเทะนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมมารวบรวบสรุปตอนหลังแล้วกัน เหมือนเดิมครับตามสไตล์ จะได้ตัดหรือเปล่า จะได้ทำ จะได้อัพ ตัดและอัพหรือเปล่า ก็ไม่รู้ฮะ เพราะขี้เกียจ โอ้ ใบแรกเปิดมาเลยไปครับ เป็นเจนีส นี่ฮะ ใบที่สี่จะเป็นใบโปสเตอร์ครับ เป็นเจนีส มินมิน น้องพิมพ์ น้องมิว ชึบ น้องมิว แล้วก็เป็นปูเป้ ครับ ไป ยาวๆ ปุ๊บครับ เห็นผมมือสั่นไม่ใช่นะหิวข้าวครับ นี่ข้างหน้าข้างหลัง อ่านี่ข้างหน้า อ่าใบแรกเป็น นะฮะ เป็นปก ดูที่ปกไทย นี่ครับ ปกไทย ใครจำได้ก็นี่นะครับ มิวนิก โอเค ปกมิวนิก แล้วก็เป็นนีนี่ ธิดาอุดรนะครับ นีนี่ เออ สตางค์ ผมไม่มีถุงมือไง ถ้ามีถุงมือผมฟึบฟึบฟึบไปแล้วเนี่ย สตางค์นะครับ อ่า มิวสิก แบมบู แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย หรือมันซ้อนกันวะ เหมือนมันแค่ครบสาม เอาช่างมัน เดี๋ยวไปดูที่หลัง โอเค อ่ะ สองที่เจ็ด สองที่เจ็ด เป็นขมิ้น ปกใบแรกเป็นขมิ้นนะครับ ขมิ้น มีน เป็น ฟอร์จูน จบ เป็นนิชา นิชา ใบสุดท้ายเป็นเชอปราง โอเคครับ สองที่แปด ไปยาวๆไหลๆ ไป พูดซ้ำทำไมเนี่ย กูเป็นดีเจรถบัมด้วยไง อันนี้ข้างหลัง โอเค นี่ข้างหน้า โอเคครับ ใบแรก อ่า เป็นปกนะครับผม เป็นน้องเหมย น้องเหมย ลุงกร มี คามิน แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นมินมิน โอเค เย้ ซองสุดท้าย มีข้างหลัง มีข้างหน้า โอเค ทำไมขมิ้นมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ใบแรกเป็น ปกปั้น สิกร แบมบู ปันสิกร เต็มตัวนะครับ ผมมาอยู่ แล้วก็เจดา โอเคครับ หมดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ผมขอใส่ซองและสรุปอีกทีนึงแล้วกันว่า มันมีใครบ้าง โอเค ใส่ซองเสร็จแล้ว เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่ปกกันเลยนะครับ ปกใบที่สี่ก็จะมี เจนิส มิวนิก คามิน เหมย แล้วก็ปันนะครับ โอเค มีห้าใบ ก็คือสองใบหนึ่ง อัตราเฉลี่ยสอง สองซองได้หนึ่งใบนะครับ ก็ดวงฮะ ดวง ดวงส่วนใหญ่ดวง ผมว่าดวงมากกว่าแหละ เหมือนคราวเหมือนปีที่แล้วผมซื้อมาเจ็ดซองมั้ง ผมได้ ผมได้ปกใบเนี้ยห้าอัน ได้ออน ได้เนย ได้เชยอย่างเงี้ยฮะ โอเค นั่นผมว่าน่าจะดวงแหละ นี่ไงเซมิ พิมพ์ น้องมิ้ว ปูเป้ มีนี่สตางค์นี่สตางค์ โอเคมิวสิกสามใบนะครับ ซ้ำ แบมบู มีนแวบแวบ อันนี้มีน ฟอร์จูนเชอปาง นิชาก่อน มีนสามว่ะ มีนสามคอมไหมเนี่ยมีนคอมไหมเนี่ย คอมเลยว่ะมีนขาดใบที่สี่นะฮะโอเค มินมินนี่ ขมิ้น แบบแบบนี่ อ่ะสามใบไป แบมบูนี่ ปันปกปันนี่อยู่นี่มายู โอเคแบมบู เจดาอยู่นี่โอเคมีเดียวที่เหลือเป็นใบเดียวนะครับโอเคสตางค์คู่นี่ ผักขมนี่ไงซ้ำ โอเคนะครับ อ่ะ รวมวงม่วง ฝั่งวงสีม่วงนะครับ บี เอ็น เค อันนี้ ก็จะเป็น เซมิอ่ะซ้ำผักขม เซมิสตางเซมิแบมบู เซมิมายูเซมิมินมิน เซมิ มิวสิก มิวสิกนะครับแล้วก็ อ่ะถึงอ่ะเซมิแล้วกันอ่ะปันเซมิขมิ้น นะครับโอเค ก็จะประมาณนี้ อ่ะฝั่งวงมิ้น ซี จี เอ็ม ก็จะเป็น คอมมีน หรือเปล่าเกือบคอมคอมสามแล้วกันนะผมให้คอมสามแล้วกัน อ่ะพิมพ์เซมิพิมพ์ เจดาเซมิเจดานะครับ ที่เหลือใบเดียวหมดเลย อ่ะใบเดียวก็ใบเดียวก็จะมีนิชาฟอร์จูนนีนี่ ติดเล่นไพ่เยอะซะนะคุณเนี่ย มิวออมอิสรินะฟ้าใสปริมะไข่หวานแล้วก็ปกเหมยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเจอไปเจอกันในตลาดเทรดแล้วกันครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
One, two, three, four.